สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้วัด โคกสุภารามตำบลศรีสุเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา มีงานหลายงานเกิดขึ้นต่อเนื่องกัน ก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์บอกบุญท่านสาธุชนทั้งหลายให้ มาร่วมทุกๆงานของวัดเพื่อจะได้ เป็นบุญเป็นกุศลของญาติโยม งานแรกก็คืองาน พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ ของเจ้าหน้าอำเภอชั้นโทเป็นชั้นพิเศษ งานนี้รับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็คือ ที่วัดพุทธวนารามอำเภอเมืองมหาสารคาม ฉะนั้นขอแจ้งให้ญาติโยมได้รับทราบว่าในการเข้ารับนั้นก็จะเข้ารับเวลาประมาณ 13 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป พระสงฆ์ที่เข้ารับก็ น่าจะประมาณ 600 กว่ารูป และเสร็จจากนั้นก็จะ เดินทางกลับ มาถึงยัง สภาตำบลศรีสุขก็คือ ที่ทำการอบต.ศรีสุข น่าจะประมาณเวลาสัก 19 นาฬิกา ก็จะตั้งขบวนแห่จากอบต.ศรีสุข มาที่วัดโคกสุภาราม ญาติโยมท่านสาธุชนคนไหนมีความประสงค์ที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมนี้ก็ เตรียมตัวไปตั้งแต่เวลาน่าจะประมาณ 18 นาฬิกาก็จะได้เตรียมพร้อม เมื่อขบวนมาถึง ก็จะได้ตั้งขบวนแห่มาที่ วัดโคกสุภาราม ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ และจากนั้นก็มาเวียนรอบอุโบสถ3รอบ จากนั้นก็เข้าสู่อุโบสถแล้วประกอบพิธี สักการะบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระรับศีลแล้วก็อ่านคำสั่งเลื่อนสมณศักดิ์ พระสงฆ์ทั้งหมดก็เจริญชัยมงคลคาถา งานนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีช่วงนั้นงานที่สองก็คือวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวันมาฆบูชา ซึ่งวันสำคัญทางพุทธศาสนานี้มีอยู่4วันด้วยกันก็คือ 1 วันมาฆบูชาเพ็ญเดือน 3 2 วิสาขบูชาเพ็ญเดือน 6 3 อาสาฬหบูชาเพ็ญเดือน 8 และก็ อีกวันหนึ่งที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ก็คือไม่ค่อยปฏิบัติกันก็คือวัน อัฐมีบูชาซึ่งต่อเนื่องจาก วันเพ็ญเดือน 6 ไปเป็นวัน 8 ค่ำเดือน 6 เดือน 8 ค่ำเดือน 6 ห่างกัน 7 วัน นี่ก็วันที่ 24 นี้เป็นวันมาฆบูชา วัดโคกสุภารามก็จัด งานเทศมหาชาติขึ้นมา โดยเริ่มจาก เวลาประมาณ 7 นาฬิกาก็ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ เวลา 8 นาฬิกาก็มีแสดง คาถาพัน และจากนั้นก็เทศเรียงกันไปเรื่อยๆจนถึงเวลาเที่ยง หลังจากเที่ยงแล้วก็พระสงฆ์ที่ เป็นพระธรรมกถึกที่มีความสามารถในเรื่องโคสปมาณิกา จะมาเทศแหล่สามสมาธิให้ญาติโยมได้ฟังไปจนถึง3 โมงเย็น และจากนั้นเวลาตอนเย็นก็จะมีพิธีเวียนเทียนรอบโรงอุโบสถญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็สามารถ มาร่วมเวียนเทียนด้วยแล้วก็นำลูกหลานที่ จะเป็นเด็กเป็นเล็กมาร่วมเวียนเทียนด้วยในการเวียนเทียนของลูกหลานนั้นก็จะมีกิจกรรมให้ตอบปัญหาพระพุทธศาสนาชิงรางวัล ถ้าตอบได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ได้มาร่วมกิจกรรมนี่ก็ถือว่า ญาติโยมนำลูกหลานมาร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนานี่ก็เรื่องเป็นงานที่สองงานที่สามเป็นงานประจำปีของวัด ซึ่งวัดโคกสุภารามจัดงานประจำปี ตรงกับวันเสาร์แรกของเดือนมีนาทุกปีปีนี้ตรงกับวันที่2 มีนาคม ก็ เป็นงานประจำปีที่จัดทอดพระป่าประจำปีเพื่อหาเงินมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาคืองานของวัดมี6งานด้วยกัน บำรุงงานปกครองบำรุงงานศึกษาบำรุงงานเผยแผ่บำรุงงานสาธารณูปการบำรุงงานศึกษาสงเคราะห์บำรุงงานสาธารณสงเคราะห์ คือจัดปีครั้งเดียวก็ได้งาน6งานเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็มาร่วมทอดพระป่ากัน ใครจะมีพระป่าประจำตระกูลบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่โยมจะพร้อมจะสะดวกเพราะว่างานทุกงานนี้สนับสนุนพระพุทธศาสนาดังนั้นวันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับทราบว่าวัดมีงาน3งานต่อเนื่องกันก็คือ1งาน รับเลื่อนสมณศักดิ์ของ เจ้าวาด ของพระครูเจ้าน้ำอำเภอชั้นโทเป็นชั้นพิเศษ2งานเทศมหาชาติในวันมาฆบูชาพร้อมประกอบพิธีมาฆบูชาด้วย3งานประจำปีซึ่งจะมีเป็นประจำทุกปีก็คือ เสาร์แรกของเดือนมีนาคมแจ้งให้ญาติโยมได้รับทราบอย่างนี้ก็ ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาร่วมกิจกรรมกันตามสมควรแก่กำลังทรัพย์และกำลังศรัทธา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ